สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ <coughs> จะมารีวิว ที่จับ GPS วันนี้ผมสั่งของ MOTOWOLF ไปนะครับ ก็ ปึ๊บ เป็น MOTOWOLF นะครับ เขียนว่าบาร์ดำ แพ็กเกจ ห่อ สมบูรณ์ ปึ๊บ <coughs> ข้างในจะมีอุปกรณ์ไต่มาให้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวรองยึดบาร์ กับขา ปุ๊บเห็นไหม ขามา โอ้ วัสดุแข็งแรงมากครับ วัสดุแข็งแรงมาก ไหนยืมโทรศัพท์ลองจับนะครับ ลองใส่โทรศัพท์นะครับ ยืมโทรศัพท์นะครับผม ใส่สิ ลองล็อกดิ ลองล็อก ไขลองไขดู
เอ๊ะต้องอันใหญ่
รีวิวอยู่ อันนี้ต้องรีวิวนะครับนอนอยู่ครับ <laughs> แข็งแรงมาก ทนทานวัสดุ น่าจะเป็นเหล็กหล่อ การจับ ใช้งานนะ แข็งแรงมาก เดี๋ยวผมจะไปติดตั้งที่รถให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ